สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho ค่ะ วันนี้ Yaiplakonkho Channel นะพามาชมสะพาน ข้ามแม่น้ำ นะสำหรับคนเดินกับจักรยานจ้ะพี่น้อง มันจะมีถนนใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องนะเนี่ยยายปาพามาชมถนนเรียบ เลาะ นะคะสำหรับ คนเดินออกกำลังกายแล้วก็อะไรอะ ปั่นจักรยานเนาะนะคะ หรือ เฒ่าผู้แก่ที่ว่า ใช้ รถเข็นอะไรเงี้ยนะคะหมอเขาก็จะพามาเดินเล่นแถวนี้เนาะนะคะ เป็นทางเรียบ เลาะ ริมแม่น้ำ ก็จะมีดอกไม้นะคะพี่น้องเป็นเกาะ อันนั้นก็ทาง สะพานข้ามแม่น้ำนะสำหรับ รถเนาะรถยนต์รถอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เขาทำใหม่ขึ้นมาเนาะพี่น้องสวยงามมากนะคะ เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเดินเล่นเนาะเลาะริม แม่น้ำจ้ะ เขาก็มีถังขยะพี่น้อง ถังขยะสำหรับใส่ขี้หมา จะมีถุงนะแล้วก็หมาขี้ก็เก็บใส่ มีถุงให้นะคะพี่น้อง เป็นถังที่ใส่ ขี้หมา ขี้แมว นี่สะพาน สำหรับรถใหญ่วิ่งนะคะแล้วข้างๆนี่ก็เป็นใน ข้างๆก็เป็น ทางจักรยานกับคนเดินเนาะนะคะข้างนึง หน้าร้อนมาก็จะมีเนี่ยนะจ๊ะเขาพายเรือเล่นกันนะในแม่น้ำนะคะ น้ำก็ขึ้นนิดหน่อย พาชมวิวบรรยากาศ นี่ก็ทางออกกำลังกายเลยจ้ะพี่น้อง มีทั้งสองฝั่งนะคะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะสองข้างแม่น้ำเนาะจะมีทางคนเดินนะคะแล้วก็หรือว่า คนแก่ที่นั่งรถอะไรรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีคนอยู่ให้นะคะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Yaiplakonkho Channel ด้วยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ